สวัสดีพี่น้อง FC ทุกท่านนะครับ พี่น้องไทย พี่น้อง สปป.ลาว พี่น้องกัมพูชา และพี่น้องชาวไทยใหญ่ของเรานะครับ และพี่น้องชาวกะเหรี่ยงด้วยนะครับ พี่น้องชาวลาหู่ด้วยครับ นะครับ วันนี้ก็มาเจอกันอีกหนึ่งวันนะครับ วันที่ 9 กันยายนนะครับ พ.ศ. 2564 วันนี้ก็มาเจอกันรอบที่ 2 นะครับ รอบเย็นนะครับ ผมจะมีข่าวอยู่สามข่าวนะครับ มาเล่าให้พี่น้องทุกท่านได้รับฟังกันต่อไปนะครับ ครับ ก็มาดูข่าวที่ 1 กันก่อนนะครับ เมื่อวานนี้นะครับ การปะทะสู้รบกันอย่างดุเดือดในพื้นที่รัฐกะยานะครับ หรือว่ารัฐกะเหรี่ยงแดงนะครับ ระหว่างกองกำลัง PDF และกองทัพพม่านะครับ ทางฝั่งของกองทัพพม่านะครับ ได้เสียชีวิตไปถึงห้านายด้วยกันนะครับ ได้รับบาดเจ็บอีกหลายนายครับพี่น้องครับ เมื่อวานนี้นะครับ วันที่ 8 กันยายน พ.ศ. 2564 เวลา 9 นาฬิกานะครับ กองทัพพม่าและกองกำลังพิทักษ์ประชาชนหรือว่า PDF นะครับ ได้มีการปะทะสู้รบกันอย่างดุเดือดนะครับ ในพื้นที่เวงผายขุนนะครับ ระหว่างกองกำลัง PDF และ KNDF นะครับ ได้หลักซุ่มโจมตีขบวนรถของกองทัพพม่านะครับ ที่ออกเดินทางเมืองตองจีนะครับ มุ่งหน้ามาอย่างเมืองผายขุนนะครับ รัฐกะเหรี่ยงแดง ทางรัฐฉานตอนใต้นะครับ ติดกับรัฐกะเหรี่ยงแดงครับพี่น้องครับ จากเหตุการณ์โจมตีขบวนรถของกองทัพพม่านะครับ เมื่อวานนี้ก็ทำให้ทางฝั่งของกองทัพพม่านะครับ ได้เสียชีวิตไปถึงห้านาย และได้รับบาดเจ็บอีกหลายนายด้วยกันนะครับ รถของกองทัพพม่าได้รับความเสียหายไปหนึ่งคันนะครับ แต่ทางฝั่งของกองกำลัง PDF และ KNDF นั้นนะครับ ก็ปลอดภัยดีนะครับ ไม่มีผู้ที่ได้รับบาดเจ็บหรือว่าเสียชีวิตแต่อย่างใดนะครับ พี่น้องครับ การปะทะสู้รบกันเมื่อวานนี้นะครับ ระหว่างกองกำลัง KNDF PDF และกองทัพพม่านะครับ ครับ ก็มาดูข่าวที่ 2 กันต่อนะครับ วันนี้นะครับ ทางกองทัพกะเหรี่ยงแดงนะครับ หรือว่า KA นะครับ หรือว่า KSGC นะครับ ก็ออกแถลงข่าวนะครับ ก็เนื่องจากเมื่อวานนี้นะครับ มีการปะทะสู้รบกันนะครับ ในพื้นที่รัฐกะเหรี่ยงแดงนะครับ ก็ทางฝั่งกองทัพกะเหรี่ยงแดงนะครับ KNDF KS นะครับ GC นะครับ ก็ออกมาแถลงข่าวนะครับ ฝากถึงพี่น้องประชาชนชาวกะเหรี่ยงแดงนะครับ ที่อยู่ในพื้นที่ต่างๆ นะครับ ก็ให้ระมัดระวังตัวกันมากขึ้นนะครับ ถ้าจะออกจากบ้านเรือนของตัวเองนะครับ ไปทำธุระหรือว่าไปทำงานนะครับ วันนี้ก็อาจจะเกิดสงครามใหญ่ในพื้นที่รัฐกะเหรี่ยงแดงก็เป็นได้นะครับ นี่ก็เป็นการออกมาแถลงข่าวนะครับ ของกองทัพกะเหรี่ยงแดงนะครับ วันนี้นะครับ และทางกองทัพกะเหรี่ยงแดงนะครับ ก็ฝากถึงพี่น้องประชาชนนะครับ ทุกคนทุกท่านนะครับ ให้ฟังข่าวสารกันทุกวันนะครับ เพื่อที่จะได้รู้ข่าวที่แท้จริงและข่าวความเคลื่อนไหวของกองทัพกะเหรี่ยงแดงและกองกำลังพิทักษ์ประชาชนนะครับ KNDF และ PDF นะครับ ที่มีอยู่ในพื้นที่นะครับ ถ้าจะไปไหนก็ขอให้ระมัดระวังตัวกันมากขึ้นนะครับ เนื่องจากวันนี้การปะทะสู้รบกันได้เกิดขึ้นอีกแล้วนะครับ ในพื้นที่รัฐกะยา หรือว่าในพื้นที่รัฐกะเหรี่ยงแดงนะครับ เนื่องจากเมื่อวานนี้ทางกองทัพกะเหรี่ยงแดงนะครับ ได้ไปลักซุ่มโจมตีขบวนรถของกองทัพพม่านะครับ ก็ทำให้กองทัพพม่าได้เสียชีวิตไปห้านายนะครับ และได้รับบาดเจ็บอีกหลายนายด้วยกันนะครับ และวันนี้นะครับ ทางกองทัพกะเหรี่ยงแดงนะครับ ก็ฝากถึงพี่น้องประชาชนนะครับ ที่อยู่ในพื้นที่รัฐกะเหรี่ยงแดงนะครับ ทุกพื้นที่นะครับ ให้เตรียมพร้อมนะครับ เรื่องเสบียงอาหารนะครับ ยารักษาโรคต่างๆ นะครับ ก็ให้ระมัดระวังตัวกันมากขึ้นกว่าเดิมนะครับ เนื่องจากทางกองทัพ กองกำลังพิทักษ์ประชาชนนะครับ และกองกำลังของกองทัพกะเหรี่ยงแดงนะครับ KA นะครับ ก็จะมีการซุ่มโจมตีขบวนรถของกองทัพพม่านะครับ ที่เข้ามาอย่างพื้นที่รัฐกะเหรี่ยงแดงต่อไปนะครับ ก็ฝากถึงพี่น้องประชาชนนะครับ ที่อยู่ในพื้นที่รัฐกะเหรี่ยงแดงทุกที่นะครับ วันนี้ให้ระมัดระวังตัวกันมากขึ้นกว่าเดิมนะครับ ก็จะได้เตรียมพร้อมนะครับ รับศึกหนักต่อไปนะครับ พี่น้องครับ วันนี้ก็มีความเคลื่อนไหวนะครับ ของกองกำลัง PDF และกองกำลังของรัฐบาลเอกภาพแห่งชาติ หรือว่า NUG นะครับ ก็ปฏิบัติการหลายที่หลายทางด้วยกันครับ พี่น้องครับ หลายรัฐด้วยกันนะครับ เช่นในพื้นที่รัฐฉานตอนใต้นะครับ ทางกองกำลัง PDF นะครับ ก็ได้ไป ทำร้ายนะครับ หอคอยและเสาสัญญาณโทรศัพท์ของกองทัพพม่านะครับ ที่เป็นเสาสัญญาณที่ส่งสัญญาณไปอย่างในพื้นที่รัฐต่างๆนะครับ ที่อยู่ในประเทศพม่านะครับ ทางกองกำลัง PDF นะครับ ก็ไล่ไปทุบทำลายนะครับ เสาสัญญาณโทรศัพท์ของกองทัพพม่านะครับ และกองกำลัง PDF นะครับ ไล่ไปวางระเบิดนะครับ ในพื้นที่ ที่หน้าสถานีตำรวจแห่งหนึ่งนะครับ ในพื้นที่รัฐสะกายนะครับ ก็ทำให้ทางตำรวจพม่านะครับ ก็ไล่เสียชีวิตไปถึงสองนายนะครับ และได้รับบาดเจ็บไปอีกหนึ่งนายครับ พี่น้องครับ วันนี้นะครับ ทางกองกำลัง PDF และกองกำลังของรัฐบาลเอกภาพแห่งชาติ หรือว่า NUG นะครับ ก็ไล่ไปโจมตีนะครับ และได้ไปทำลายนะครับ ทรัพย์สินของกองทัพพม่าอย่างต่อเนื่องนะครับ และไล่ไปวางกับดักระเบิดหลายพื้นที่ด้วยกันนะครับ วันนี้นะครับ หลายๆ พื้นที่นะครับ ก็รู้แล้วนะครับ ก็น่าจะปฏิบัติการแบบนี้นะครับ ไปเรื่อยๆ นะครับ จนกว่าทางกองทัพพม่าจะหมดสิ้นไปแน่นอนนะครับ ก็รอติดตามกันต่อไปครับพี่น้องครับ การปะทะสู้รบกันดุเดือดขึ้นทุกวันนะครับ ในพื้นที่ทุกๆ รัฐนะครับ ที่อยู่ในประเทศพม่าวันนี้นะครับ และทางกองกำลัง PDF นะครับ และกองกำลังรัฐบาลเอกภาพแห่งชาติ หรือว่า NUG นะครับ ก็ไล่ไปฝึกทหารอีกที่หนึ่งในป่านะครับ พี่น้องครับ ก็มีเป็นภาพนะครับ ก็นี่ก็เป็นข่าวล่าสุดนะครับ ที่กองกำลัง PDF นะครับ ก็ไล่ไปฝึกแบบหน่วยรบพิเศษนะครับ พี่น้องครับ เพื่อที่จะมาต่อสู้กับกองทัพพม่า และกบฏมินอ่องหล่ายต่อไปนะครับ วันนี้ทางรัฐบาลเอกภาพแห่งชาติและกองกำลัง PDF หรือว่ากลุ่ม CDF ต่างๆ นะครับ ก็พร้อมนะครับ ที่จะต่อสู้กับกองทัพพม่า และขับไล่กบฏมินอ่องหล่ายนะครับ ให้พ้นจากอำนาจนะครับ และให้ประเทศพม่านะครับ กลับมาอยู่ประชาธิปไตยที่แท้จริงนะครับ และให้เป็นสหพันธรัฐนะครับ ทุกกลุ่มทุกชาติพันธุ์ที่อยู่ในประเทศพม่านะครับ ให้มีสิทธิ์เท่าเทียมกันนะครับ ไม่ใช่อยู่ภายใต้การนำของกองทัพพม่าและกบฏมินอ่องหล่ายนะครับ ก็ทุกวันนี้นะครับ พี่น้องประชาชนชาวพม่าและทุกกลุ่มทุกชาติพันธุ์นะครับ รวมถึงกองกำลังกลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆ นะครับ ก็ไม่มีใครครับที่จะอยากอยู่ภายใต้การนำของกองทัพพม่าต่อไปนะครับ ก็สู้กันต่อไปนะครับ จนจะได้รับชัยชนะนะครับ พี่น้องครับ ครับ ก็ขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมรายการผมตลอดมานะครับ ก็ฝากกดติดตามให้กำลังใจผมด้วยนะครับ ผมจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ